แขนแขนแบบตึงมากเลย เส้นตึงเส้นเยอะ
ทำอะไรมาวะ
โอ้โหเป็นนู่นเป็นนั่นเป็นนี่เยอะมากเลย
ใช่
แต่
อุ้ยแหลมยายาลึกยา
เริ่มอายุเยอะจริง โอ้ยเบนวาทอง
สวย อ๋อ ขอแบบ
เฮ้ยถามอะไร
วอซิโอ เนาะ อยากดึงหมดเลย สวัสดีค่ะทุกคนมาแล้ว
ผม
ระหว่างรอลูกค้าเข้ามาเดี๋ยวจะขออนุญาต โอ้ใหม่เนาะ ช่วงนี้ขออนุญาตโปรเสื้อเสื้อยืดแขนยาวนะลูกค้าหนูจะโปรให้ในราคา สองพันเก้าร้อย บาท
รวยไหมรวยไหม
ใครเคยซื้อ
รวยไหม
สามพันสองร้อย
ไม่ไม่รวยไหม
กราบขออภัย
แขนต่อสวยนะแขน
ฮะ
แขนต่อ
ใช่ ใครเคยซื้อราคา สามพันสองร้อย ต้องกราบขออภัยเพราะว่าหนูจะจัดโปรให้ตอนนี้ในราคา
อยากสวย
สองพันเก้าร้อย เท่านั้น มาชมกันเลย
ใช่ ลายสวยมาก
อืม เกมเลย
หมาชอบ
นี่ลายลายรถถังเลยนะ
ลายเรือทอง ใช่ไหน สวยมากเลย มันตอนตอนเด็กเลย
หนูเองซื้อขายกันอยู่ ลูกค้ามากี่คนแล้วพี่ เดี๋ยวรอนิดนึงนะ เพราะว่ามันขึ้นช้ามากเลยตอนเนี้ยมันติดแจ้งมันแจ้งเตือนลูกค้าหนู สวยเนาะใหม่
ใครรูปมันเป็นสกรีนติดเสื้อวะ เขาขอลิขสิทธิ์ยังเนี่ย
เจน พูดจาให้มันดีๆนะ นี่มันใคร
เออไม่ขออนุญาตมันฟ้องร้องได้แล้วเนี่ย
นี่มันใคร อันนี้ อันนี้อะไรวะ มายังสวัสดีค่ะ
ไอ้รูปมันจะไข
มากี่คนแล้วพี่
จะไขทำไมมันจะไขทำไม
อ่าหกคน
เลือด
สวัสดีพี่ๆนะคะ ใครที่ รองานเสื้อยืดแขนยาวโปรโมชั่น สองพันเก้าร้อย เอาป้ายนี้ไปพี่ ป้ายมงกุฎเขียว หนูขายอยู่ สามพันสองร้อย นะ ป้ายนี้หนูเคยรีวิวไปแล้ว ราคา สามพันสองร้อย แล้วหนูก็ขายไปเยอะแล้วนะคะ ตอนนี้หนูเอามาโปรให้ สองพันเก้าร้อย เท่ากับ ป้ายอื่นๆที่หนูจัดโปรอยู่ช่วงนี้ มาค่ะ ชมกันเลย ตัวนี้ Dickies นะคะ ใครรับกระสอบรีวิวหนูส่งให้ฟรีด้วยในราคา สองพันเก้าร้อย บาทไปเลย นะคะ Dickies นะ ตัวนี้ Dickies สวยๆเลยค่ะ ใส่ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะอาเหมียว โหตัวนี้สวยมากเลยพี่ มันเป็นสีแบบ สีเงี้ยแล้วดูสกรีนดิ โอ้โหสกรีนอย่างหล่อเลยครับ สกรีนน้องหมาสวยๆเลย แขนต่อก็มีนะพี่นี่ อย่างเงี้ยคือแขนต่อนะคะ แขนต่อสวยๆเลยโอ้โห ราคายังแปะอยู่พี่ใหม่มากตัวนี้นะคะ ไซส์รวมนะคะ ลูกค้า แขนต่ออย่างเงี้ยสวยๆ ลูกค้าคัดแยกทำราคาได้เลย แล้วคือผ้าใหม่พี่ดูความขาว ผ้าใหม่สะอาดมันเป็นเกรด เอ นะคะ เกรดนี้หนูขายอยู่ที่ สามพันสองร้อย บาทนะ วันนี้หนูโปรให้เหลือแค่ สองพันเก้าร้อย ใครรับตัวรีวิวหนูส่งให้ฟรีอีกต่างหากนะ ใครรับพิมพ์รับได้เลยหนูจะส่งให้วันนี้นะคะ พี่ดูความแวนตัวนี้ แวนแล้วเป็นแขนต่อสีเทาดำสวยมากเลย แวนนะคะ แขนต่อสีเทาดำนะ ตัวนี้เป็นของแชมเปี้ยนค่ะ ตัวนี้เป็นของแบรนด์แชมเปี้ยนนะคะ นี่ แชมเปี้ยนอย่างนี้ ลูกค้าดูดิ ไซส์กำลังดีเลยนะคะ มีทุกไซส์ ไซส์ S M L X L เลย โอ้โห ตัวนี้เป็นของ Nike ทุกคน ตัวนี้เป็นแบรนด์ Nike ค่ะ อันนี้ลมธรรมชาตินะ
อ๋อ
Nike ค่ะพี่ ตัวนี้เป็นแบรนด์ Nike นะ โอ้โห พี่มีแบรนด์ให้ลุ้น แต่ลูกนี้ออกดีจัง แบรนด์โปโล พี่แบรนด์โปโลปักม้าค่ะ ว้าว แบรนด์โปโล สวยๆเลย โอ้โปโลปักม้าผ้าเทาพี่
อ๋อ
สวยๆเลยอ่ะ ใครรับรีวิวเอาเลยนะ นี่แขนต่อ ตัวแขนต่อขายได้ราคานะพี่ แขนต่อกระสอบแล้วเป็นหมื่นเลยนะ แขนต่อล้วนเนี่ยแล้วไม่มีของด้วย
ตัวนี้สวย ที่ไม่ใส่นะ
โหแล้วพี่ดู Nike big logo ตัวนี้
โอ้นี่ไม่ใส่
swoosh ใหญ่โตโมโหระทึกมาก
ลายสวย
ฮะ พี่แม่รีดให้ก่อนดีกว่า เฮ้ย มี Dickies อีกตัวหนึ่งพี่ Dickies ตัวนี้สีเขียว โอ้ Dickies สองตัวนะ Dickies นะคะ ใครรับรีวิวพิมพ์เลย อันดับแรกเลยนะพี่ มันเป็นเกรด เอ ซึ่งความใหม่ของเนื้อผ้าเนี่ย คือมันใหม่อยู่แล้ว เนี่ยไซส์กำลังดีด้วย ดูสีขาว สกรีนนะคะ สกรีนแน่นๆแบบนี้เลย
คอกกี้อะไรวะคอกกี้
สวยอะ
เดี๋ยว
คน
คอกกี้
ไหน
หลังดูตอนที่ที่ไหนขายดู
พี่อะไรอะชิคเก้น
ขายที่
หุยพี่ดูผ้าดำดำสนิท สกรีนแน่นคอแน่น นี่คือข้อดีของเบอร์หนึ่งนะคะ ลูกค้าเกรด เอ นะ โอ้ยทุกคน โปโลปักม้าแดงนะคะ ตัวที่สองของกระสอบนี้ อุ้ย สวยอะโปโลนะคะ ใครรับรีวิวพิมพ์เลยนะ
ไอ้ตัวนี้น่าจะเป็นงานสวย วีเตอร์น่าจะเป็น วีเตอร์
ตัวนี้สกรีนปลา สวยมากทุกคน สกรีนแน่นๆ สวยๆ แบบนี้เลยนะ ใครเนี่ย ล้อเลียนเหรอ พี่ดูสกรีนตัวนี้ ล้อเลียนป่ะไม่รู้นะ <laughs> เนี่ย พี่ดูความสกรีนแน่นๆ สีแบบสดๆ แบบนี้ค่ะ อุ้ยโปโลอีกแล้ว ทำไมออกโปโลเยอะจัง โปโลอีกแล้วนะคะ ใครชอบกระสอบนี้เอาเลยนะ อุ้ยพี่โปโลค่ะ ผ้าใหม่อ่ะ สวยๆเลย
อ๋อตัวนี้สวยด้วย
เออสกรีนหลัง บางตัวสกรีนหลังสวยๆนะพี่นะ เนื้อผ้าดีสะอาด เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียมีบ้างแต่ไม่เยอะนะคะ ใครชอบรับได้เลย ใครอยากถาม สินค้าก็สอบถามได้เลยนะ ดูสกรีนก่อนพี่ เนี่ยมีแขนต่อด้วยนะคะ เนี่ยรัดเซลนะตัวนี้ ตัวนี้แบรนด์รัดเซลนะคะ
มากเลย
สกรีนหลังสวยๆเท่ๆเลยค่ะ สามพันสอง ไม่ขาย ขายโปรให้ในราคา สองพันเก้าร้อย บาทนะคะ เนี่ยแขนต่อ อุ้ยแขนต่อออกเยอะนะพี่กระสอบนี้
เอาอีกแล้วเหรอเปิดพัดลมเป่ากงอีกแล้วเหรอ
<laughs> ลืมปิดพัดลม
อืม
สองพันเก้าร้อย เท่านั้นลูกค้า ได้เกรด เอ อุ้ยตัวนี้สวย ได้ราคาเกรด เอ ไปเลย สองพันเก้าร้อย พอจ้า อุ้ยแขนต่อเหลืองตัวนี้สวยจัง เหลืองเทาอย่างเงี้ยสวยนะพี่ พี่ขายได้สบายๆเลย ต้นทุนสิบกว่าบาทนะคะ พี่ขายได้แทบทั้งลูก เปื้อนเสียน้อยมาก ถ้าเป็นรุ่นนี้นะ หนูขายแบบ มานานแล้ว สกรีนอ่ะพี่ดู สกรีนแน่นๆนะคะ สวัสดีครับผม สวัสดีค่ะคุณพี่ สวัสดีทุกทุกท่านเลยพี่จ๋า ใครใจดีแชร์ให้หน่อยเนี่ยมันไม่ขึ้นคนดูเห็นไหม อุ้ยพี่ดูผ้าดำดำสนิทและสกรีนอย่างแบบ อื้อหือดูดิ ขอยืม iPad แพทแป๊บนึงนะคะเจ๊ เนี่ยพี่ผ้าสะอาดสะอาดเลยนะ ป้ายฟุตตัวนี้ป้ายฟุตค่ะ เนี่ยเห็นไหมพี่เวลาหนูทาบตัวมันจะเห็นมันจะมีทั้งไซส์เล็กแล้วก็ไซส์ใหญ่เลยนะหนึ่งกระสอบจะคละทุกไซส์นี่แบรนด์รัสเซลค่ะ แบรนด์ผ้าแบบดีๆทั้งนั้นเลย เนี่ยค่ะ มีทั้งไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะคะ มันไม่ขึ้นอะไรเลย มันไม่เห็นขึ้นเลยนะ นี่มันไม่ขึ้นว่าไลฟ์สดอยู่เลยนะ
ชื่อ
ขึ้นอยู่ สวัสดีค่ะอ้าวรับรีวิวค่ะขอบคุณค่ะ พี่เนี่ยมันไลฟ์สดแล้วมันไม่ขึ้นเลย พี่เจนกดแชร์ให้หน่อย มาใครได้นะพี่พี่แหม่มพี่แหม่มพี่แหม่ม พี่แหม่มเดี๋ยวหนูปักหมุดให้ โอเคพี่แหม่มขอบคุณค่ะมาเดี๋ยวหนูขอรีวิวต่อ
อะไรต่อ
ว้าว
คืนเหรอ
ซานตาครูซพี่ซานตาครูซหล่อมากตัวนี้สีอย่างสวยเลย สกรีนแน่นมากเลยค่ะซานตาครูซ หุย ไซส์กำลังดีเลย สกรีนหล่อๆเลยจ้ะ รีวิวลูกค้ารับแล้วนะคะลูกค้าท่านอื่นสั่งได้เลยจะเป็นกระสอบใหม่แล้วนะคะมีนะคะมีสินค้าพร้อมส่งดูตัวนี้ลายพรางมอสซี่โอ๊กตัวนี้สวยจ้ะ เสื้อยืดแขนยาวเป็นอะไรที่ขายดีมากเลยพี่ดูดิพี่ดูคอแน่นนะพี่ดูสกรีนพี่ดูสีผ้านะสดสดแบบเนี้ย ขายให้ถูกมากนะ สองพันเก้าร้อย เท่านั้นนะคะดูดิ นี่ดูสกรีนนะคะ สกรีนมันยังดีอ่ะพี่ยังแน่นนะคะ โอ้สีเหลืองตัวนี้อะไรอ่ะสวยจัง สวยอ่ะ หนึ่งกระสอบนะพี่อันนี้ Big Dog สี่สิบห้ากิโลนะ หนึ่งร้อยแปดสิบตัวบวกลบได้เลยตัวนี้ของ Big Dog นะคะ ป้าย Big Dog เลย ใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงนะพี่เอาจริงหนูก็ใส่นะ เสื้อยืดแขนยาวคือพี่ใส่ตัวเดียวจบนะคะ ทำไร่ทำสวนใส่ทำงานน่ะพี่ใส่ได้ตลอดเลยใส่ได้ทุกโอกาสใส่อยู่บ้านก็ได้
คือสู พอดี
คือมันเป็นเสื้อยืดแขนยาวที่ใส่ได้ตลอดนะคะ มันไม่ได้เป็นผ้าหนานะพี่ผ้ามันบางนะคะ
โฟร์บีดูดิ
ผ้ามันบาง เป็นผ้าคอตตอนบางธรรมดาเนี่ยแหละ ใส่เหมือนเสื้อยืดธรรมดาเลย ตัวนี้เป็นของโอเบค่ะพี่ แบรนด์โอเบนะคะ นี่ด้านหลังโอเบแบบนี้เนาะ สีสวยค่ะ สีเหลืองนี้ก็สวยพี่ ผ้าสดนะ สกรีนอะไรไม่รู้ มีทั้งพื้นแล้วก็มีทั้งสกรีนนะพี่ นี่บางตัวเป็นลายทางแบบนี้ สินค้ามือสองแบบละตัวไม่ซ้ำกัน ตัวนี้มอสซิโอ ดำสกรีนชมพูแน่นๆเลยพี่ ดำสนิทนะ
แขนต่อ
สี่สิบห้ากิโลพี่จ๋า คุ้มมากๆนะคะ ใครสนใจรีบสั่งเลย ราคาโปรแล้วนะ ราคาโปรให้ปกติ สามพันสองร้อย ลดเหลือแค่ สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ แขนต่อสวยๆค่ะ ซื้อไปหนึ่งกระสอบก็คือเปิดร้านเป็นเจ้าของกิจการได้เลยพี่ ได้จำนวนตัวค่อนข้างเยอะเลยนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบตัวบวกลบได้เลย คะแบบคะไซส์มือสองแบบละตัวไม่ซ้ำกัน ตัวนี้เป็นของแบรนด์ Under นะคะ แบรนด์กีฬา Under นะตัวนี้นะคะ ผ้าใหม่ๆสะอาดสะอาดเลย
อือฮึ
เออ แขนต่อมันสวยเนาะ ที่งานแขนต่อลูกค้าประจำหนูที่เขาซื้ออยู่อ่ะ เขาขายได้ราคานะ ถ้าเป็นแขนต่ออย่างเงี้ย เขาจะขายได้ราคาดีนะคะ
เออ ลายสวย
เผื่อพี่เอาไปอัปเดตราคากันได้
ๆลายสวย
ป้ายฟรุตนะคะ
ข้างหลังเป็นข้างหลังเป็นแรปเปอร์
เนี่ยบางตัวสกรีนแบบเนี่ยพี่
น่าจะเป็นแรปเปอร์นะ
นักร้องเอ่ยอะไรเอ่ย เอาไปคัดไปแยกทำราคากันได้เลยนะคะ สินค้าดีมีคุณภาพราคาประหยัด ราคาโปร เอาได้เอาเลยนะพี่ มีไม่เยอะนะคะ มีไม่เยอะนะ โหลายเสือค่ะ อย่างที่หนูบอกพี่ ตัวนี้ป้ายฟุต มันจะใส่ได้ทั้งชายและหญิงเลยนะคะ พี่ซื้อไปหนึ่งกระสอบเนี่ย เด็ก เด็กวัยรุ่นน้องๆผู้หญิงนะพี่เขาก็ซื้อใส่กันนะ
เดี๋ยวอะไรนะ เอาอะไร
ต้นทุนสิบกว่าบาทพี่ขายเท่าไหร่ก็ได้นะคะ ขายไปเลย สามเก้าสามตัวร้อย
แชมเปี้ยนนี่ลายเก่าแชมเปี้ยน
สี่เก้าห้าเก้า แบรนด์แชมเปี้ยนค่ะ ขายได้หมดพี่ ต้นทุนมันแค่สิบกว่าบาทนะคะ
นี่ก็สวย
นี่งานเซิร์ฟนี่
เออมันสวย
เนี่ยค่ะ ใครจะเอาเอาได้เลยนะคะเฮ้ยตัวนี้น่ารักจังใส่นอนได้อยู่ตัวนี้ คัดแยกหัวผ้าตัวไหนสวยๆก็พี่อาจจะขายหลักร้อยอาจจะขายตัวละหนึ่งร้อยบาทได้นะคะตัวไหนที่เป็นแบรนด์ก็ ตั้งราคาได้เลยหนึ่งร้อยห้าสิบก็ได้นี่เดี๋ยวหนูจะโชว์แบรนด์ด้านหลังให้ดูนะคะ แบรนด์ที่ได้ในกระสอบก็คือต้องลุ้นเขาเรียกว่าหัวผ้าเนี่ยแขนต่ออย่างเงี้ยสวย เขาเรียกว่าหัวผ้าหัวผ้านั้นก็คือตัวที่ขายได้ราคาสูงกว่าตัวอื่นนะคะ
ไปลามูไปที่ไหน
อ่า บางแค ใครจะสั่งสั่งได้เลยโปรให้แล้ว สองพันเก้าร้อย เท่านั้นนะคะ เนี่ยมีทุกไซส์เลยนะไซส์เล็กไซส์ใหญ่มีสีพื้นมีสกรีนโอ้โหพี่หนึ่งกระสอบคือได้เยอะมากนะคะ หนูเคยรีวิวไปแล้วนะสมัยที่หนูขาย สามพันสองร้อย หนูก็รีวิวอยู่นะคะพี่ แต่ตอนนี้หนูจัดโปรให้ สองพันเก้าร้อย พี่จะเอาก็เอาได้เลย
ประมาณ
ใครเคยซื้อราคาเต็ม ห้ามว่ากันนะ ช่วงนี้ตลาดมันเงียบแบบพี่หนูก็หาของมาจัดโปรให้เรื่อยๆนะคะ ผ้าสะอาดพี่ขายได้แน่นอนเนี่ยอย่างตัวไหนสกรีนอย่างเงี้ยพี่พี่อาจจะขายตัวละสี่เก้าห้าเก้าก็ได้นะผ้าเขาดี
ลายอยู่
เอออย่างตัวไหนที่เป็นสีพื้นพี่อาจจะขายแบบยี่สิบเก้า สามเก้านะคะ ได้หมดเพราะว่าต้นทุนเขาแค่ตัวละสิบกว่าบาทเท่านั้นนะพี่เนี่ยพี่ก็ลองไปคัดแยกดูตัวสกรีนขายสี่เก้าห้าเก้าก็ได้นะคะ หรือใครที่มีความสามารถที่จะขายได้แพงกว่านี้ก็ได้นะลูกค้าซักรีดก็ได้นะคะ ซักอย่างเดียวก็ได้หรือบางคนลูกค้าหนูไม่ซักไม่รีดก็มีนะคะแต่ก็ทำราคาได้ไม่สูง ใครขยันซักขยันรีดเอาไปทำความสะอาดเพิ่มเติมก็สามารถเพิ่มมูลค่าให้สินค้าได้อีกนะคะ ใครสนใจรีบสั่งเลย โอ้มาเยอะจัง <laughs> เยอะมากเลยพี่ แขนต่อสวยจริงเนาะ แขนต่อเงี้ยสวย เนี่ยสกรีนนะคะ หนูได้ยินเสียงโทรศัพท์ไม่ใช่ใช่ไหม เสียงโทรศัพท์ปะพี่เจมส์
ใช่ใช่
เออ เนี่ยพี่สกรีนอย่างเงี้ยตัวไหนสกรีนสวยๆพี่คัดแยกทำราคาได้เลยนะคะ ไซส์กำลังดีเห็นไหมมีทุกไซส์เลยไซส์เนี่ยหนูเฉลี่ยให้ประมาณ S M L X L สอง เอ็กซ์ แอล ได้เลย น่าจะเป็นพวกทัวร์หรือเปล่าสองพันสิบเจ็ด
ตัว
นะคะพี่คัดแยกทำราคากันเอานะ แต่ว่าผ้าเนี่ยสะอาดพี่ขายได้อยู่แล้ว ราคาก็คือ สองพันเก้าร้อย เท่านั้นแหละ อุ้ยเนี่ยมันมีแขนต่ออย่างเงี้ยพี่สวยนะ แขนต่อลูกค้าหนูขายกันตัวละร้อยเลยนะ งานมัดย้อมค่ะ
บางบอกว่าเข้าไปดูในเจ๊หน่อย
ฮะ ลูกค้าเหรอ
ใช่
เออ
บาง
ลูกค้าทักเพจอุ้ยดิสนีย์น่ะเบนเนี่ยแขนต่อพี่
โอ้โห คลาสสิกมากเลย ต้องทำยังไง โอ้ย
ดิสนีย์ อืม นี่ตัวนี้วินเทจมากเลยอะ สกรีนแบบเนี้ยพี่ ตัวนี้ของ Disney World Walt Disney นะคะพี่ Walt Disney สีดำสนิทใหม่มาก นี่โลโก้นะคะ ดิสนีย์นะ
โอ้ น่ารักมาก
หัวผ้าสวยนะ หัวกลางได้หมดพี่หางก็เลไปเลยนะคะ หางก็ตัวไหนเป็นไม่สวยหางเลทิ้งไปเลย สิบบาทก็ได้นะคะ กำไรอยู่แล้ว โหมันได้เยอะเนาะ ได้เยอะนะคุณพี่ลูกหนึ่งคือ เนี่ยเด็กสเก็ต เด็กสเก็ตใส่เท่ๆ
สวยเลยอ่ะ
เอาใส่ไหมแขวน
อืม
พี่เมฆรีดได้เยอะปะ
สั่ง
<laughs> เดี๋ยวจะ เนี่ยผ้าใหม่นะพี่ คือผ้าดีนะคะ เนี่ยอย่างพวกสไตล์อย่างเงี้ย เด็กสเก็ตวัยรุ่นชอบแขนต่ออย่างเงี้ย ก็ขายได้ราคานะ สีพื้นธรรมดาพี่ก็ขายถูกหน่อยนะคะ ใครจะเอารีบเอาก่อนสินค้าหมดมีไม่เยอะหรอกพี่หนูอุ้ยเนี่ย กลมเหลือง อืม มีไม่เยอะ อุ้ยตอนนี้น่ารัก เป็นน้องแมวเนี่ย ผู้หญิงใส่ได้พี่ สกรีนอย่างเงี้ย ผู้หญิงก็ใส่ได้ น่ารักน่ารักนะคะ ผ้าดีพี่ ยังไงก็ขายได้ จับผ้าก็รู้แล้วว่าผ้าใหม่นะคะ ใครชอบใครอยากรับรับได้เลย เนี่ยสีพื้นก็ขายดีนะ บางคนเอาไปใส่ทำงานพี่ เอาไปใส่ทำไร่ทำสวนกรีดยางต่างจังหวัดอะ สกรีนสวยๆก็มีนะคะ บางคนก็อยากได้เรียบๆพี่
สั่น
บางคนชอบสกรีนหนึ่งกระสอบมันมี หลายแบบให้เลือกอยู่แล้วนะคะ ยกไปขายทำกำไรกันได้เลยพี่ ตัวนี้ เอ็น เอฟ แอล นะ
โอ้บูโบ
Texas Texas
สวยนะ
เอ็น เอฟ แอล Texas ใหม่มากพี่
อืม
ใหม่มาก โอ้แจนสปอร์ตตัวนี้ก็สวยค่ะ แจนสปอร์ตสีแดงปักหน้าอกนะคะ แขนต่อก็ยังมีอยู่นะเนี่ยแขนต่อ หนูโชว์ให้ดูหมดเลยนะพี่
จับ
จริงมันเยอะมากเลยนะลูกนึงพี่คิดดูเนี่ย เยอะมากเนี่ย หนูโชว์ให้ดูเนี่ย ราคาก็ถูกราคาก็โปร แต่ไม่โชว์ให้ดูทุกตัวนะคะลูกค้าจะได้ตัดสินใจได้เนาะว่างานประมาณเนี้ยเนี่ยอยากเป็นสีพื้นพี่มองว่ามันไม่สวยนะแต่จริงๆของจริงมันสวยนะ
ใหม่มากเลยนะ
ใช่มันใหม่สีมันสดแต่หนูไลท์ตั้งกล้องผิดตั้งกล้องกลางไอ้นี่พอดี แดดลงตรงนี้พอดี สีมันก็เลยเพี้ยนนิดนึงนะเห็นไหมพี่มันลงตรงกลางแดดพอดี สีเหลืองค่ะโอ้สีเหลืองสกินสวยมากเลยตัวนี้ นี่อันนี้ด้านหน้า เหลืองใหม่ ตั้งกล้องจนไฟลงเป็นเป็นเงา ไม่ได้ มองก่อน รีบไม่ใช่อะไรหรอกพี่รีบมารีวิว กลัวฝนตก เมื่อวานตอนเย็นก็ไม่ได้มาเพราะฝนมันตกหนักมากเลย ฟ้ามันร้องด้วยไงพี่หนูก็เลยไม่ได้มารีวิวเนี่ยใหม่ๆพี่ดู กริบกริบเลยอ่ะ พี่ลองไปคัดดูนะถ้าพี่ยกไปอ่ะตัวใหม่ๆพี่ก็ไม่ต้องดูแล้วค่ะ ตัวใหม่ๆพี่แยกทำราคาเลยนะ แขนต่อค่ะ ได้ยัง อ่ะเดี๋ยวเบนซ์เบนซ์โชว์ให้เขาหน่อยเดี๋ยวเขาไปเรียงผ้าข้างหลัง
โหย โอ้โห
พี่ เดี๋ยวหันพัดลมไปให้พี่หน่อย โอ้โหไนกี้ตัวนี้ใหญ่เลยสุดยอด แต่ผ้ารีดไม่ทัน รีบรีบโชว์มาว่าแบบ
ลูกเรา
แป๊บนึงนะพี่เดี๋ยวหนูเรียงของผ้าให้หน่อยให้เขาก่อน พี่แม่นั้นอะไร
ปูน ปูนสกตุก
อืม มาจ้ะ รีวิวขายแล้ว พี่เจนฝากถือกล้องตามหน่อย อ่าเดี๋ยวจะพาไป ชม ถ้าพี่รีดมันจะสวยขึ้นอีกนะพี่นะ นี่หัวผ้า ถ้ารีดก็จะสวยนะคะ มีดิกกี้ มีโปโล มีแวนเนี่ย โหไนกี้ มีซันตาครูซเดี๋ยวอีกตัวหนึ่งกำลังรีดอยู่จะได้เข้าช่องมันพอดีนะ
เออ
เอ้า
ใช่นี่นี่นี่
อะไรเอาป้ายมาใส่ให้พี่หน่อย
ร้อนก็
เอาหนีบไว้ตรงโปโลก็ได้ นี่มาแล้วแขวนเลย แขวนตรงโปโลให้หน่อย
เอาเลยเหรอ
โอเค แปะเลย เออ
มาลาย
อะไรเข้าไปข้างในครับ
อ่า นี่นะทุกคนใครสนใจ เสื้อยืดป้ายมงกุฎ เสื้อยืดแขนยาวป้ายมงกุฎเขียวป้ายนี้นะคะ โปรโมชั่นให้ สองพันเก้าร้อย บาท แคปได้เลยค่ะ